สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยจะพามาทอดปีกไก่ทอดกระเทียมค่ะ ปีกไก่ที่อุ๋ยใช้วันนี้นะอุ๋ยจะใช้เป็นปีกเต็มค่ะ ทอดยังไงนะ ให้ปีกไก่เต็มใหญ่ๆแบบนี้ของเราสุกถึงข้างในค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้ปีกไก่นะ1กิโลค่ะ ปีกเต็มนะ ก็เวลาเพื่อนๆซื้อมาเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้มีดเนาะปลายแหลมหรือว่าจะเป็นส้อมก็ได้ค่ะ ทิ่มค่ะ ทิ่มให้ทั่วๆเนาะ เวลาเราปรุงรสชาติค่ะ เขาจะได้ซึมนะ เข้าสู่ตัวเนื้อไก่ค่ะ จะได้อร่อยค่ะ นี่นะ1กิโลค่ะ กระเทียมค่ะ100กรัมนะ1ขีดค่ะ ให้เพื่อนๆนะตำหยาบๆค่ะ ให้ใช้เป็นการตำค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยของกระเทียมออกนะคะ ใช้เป็นการตำจะดีกว่าค่ะ แล้วเราก็นำอีกส่วนหนึ่งนะคะ2ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะจะตำให้ละเอียดเลยนะคะ ให้นำกระมังผสมค่ะ มาเลย ใส่ไก่ของเราลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ2ช้อนนะ2ช้อนอยู่จะไม่ตักพูนค่ะ2ช้อนพอดีเลยนะ ซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ1ช้อนนะคะ ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนค่ะ พริกไทยนะตามชอบเลยใส่ไปเลยค่ะ และใส่กระเทียมค่ะ ส่วนแรกนะ ส่วนที่ตำละเอียดค่ะใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็เคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะเคล้านะคะ นวดไปจนกว่าน้ำตาลทรายของเราละลายค่ะ เมื่อเราเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะ น้ำตาลทรายก็ละลายแล้วค่ะ ให้โรยแป้งทอดกรอบค่ะผมจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ นี่ค่ะ4ช้อนเนาะ4ช้อนผมจะตักพูนหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็เคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะ ใครมีเป็นฝาใช้เป็นฝาได้เลยค่ะ ปิดนะ แล้วหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลายๆคนก็สงสัยนะว่าหมักไว้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยให้หมักไว้ที่ไหนนะอุ๋ยแนะนำเลยค่ะว่าให้หมักใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราซีลปิดเรียบร้อยแล้ว ให้นำใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ เมื่อเราหมักไก่ค่ะ 30 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันค่ะ ให้ใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะ 100 กรัมนะ 1 ขีดค่ะ แล้วก็น้ำสะอาดค่ะ ประมาณ 160 มิลลิลิตรค่ะ ให้ค่อยๆใส่ค่ะ เวลาคนจะได้คนง่ายนะ น้ำที่อุ๋ยใส่วันนี้ค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้าอย่างเดียวนะ คนค่ะ ให้แป้งละลายนะ แล้วก็อุ๋ยจะใส่นะ เป็นเกลือค่ะ เวลาใส่นะ สัก1หยิบมือพอค่ะ แล้วก็คนค่ะ ให้เกลือละลายด้วยนะ อุ๋ยจะใช้เป็นใสๆเหมือนนมสดเลยนะ แป้งสูตรนี้ค่ะ กระเทียมค่ะ กระเทียมส่วนที่2ค่ะ ที่อุ๋ยบอกให้ตำหยาบๆนะ ใส่ไปเลย งาขาวค่ะ นี่นะ อุ๋ยจะตักพูนๆเลยนะ ประมาณ4ช้อนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราหมักไก่มาได้ 30 นาทีแล้วนะ แป้งผสมค่ะ เราได้แล้วนะ ให้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เวลาทอดค่ะ เมนูทอดนะ ให้ใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ รอให้น้ำมันร้อนค่ะ นี่นะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่ไก่ลงไปทอดเลยค่ะ เวลาทอดค่ะ ให้ใช้เป็นไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเขาเริ่มเหลืองนะ เราก็กลับด้านเลยค่ะ ถ้าเราทอดขายเราจะใช้น้ำมันค่อนข้างจะเยอะเนาะ ถ้าเราทำทอดทานเองกันเนาะ น้ำมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ใช้วิธีแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆกดเขาค่ะเนาะ เพราะว่าเวลาเราพลิกเขาอะทำให้เนาะเขามีส่วนโค้งค่ะ ตรงกลางจะไม่โดนนะ เปิดไว้สักพักนึงค่ะ เราจะใช้วิธีการกดเขานะ เมื่อเหลืองแล้วค่ะ เราก็ช้อนขึ้นได้เลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เพราะว่าเกิดใช้ไฟแรงเขาจะเหลืองเร็วค่ะ จะทำให้ข้างในไม่สุกนะคะ ยิ่งช่วงโคนปีกค่ะ ก็จะไม่สุกนะ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงค่ะ ให้ใช้เป็นไฟกลางนะคะ นี่ค่ะ ในการทอดกระทะต่อไปนะ ให้โกยค่ะ โกยเศษออกให้หมดนะ ไม่อย่างนั้นค่ะ มันจะทำให้มีส่วนที่ไหม้นะ ติดค่ะ ทั้งแป้งทั้งกระเทียมเนาะ ช้อนออกเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งเนาะ ส่วนที่เหลือค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมอยู่ด้วยนะ แล้วก็เอามาทอดเลยค่ะ กินกรอบๆเพลินๆเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเริ่มเหลืองเนาะ เราค่อยมาคนเนาะ เดี๋ยวพอเขากรอบค่ะ เขาจะหลุดง่ายกว่านี้นะ รอให้เขากรอบก่อนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม หลังจากที่เขาเริ่มกรอบนะ เขาก็จะแยกหลุดออกมาเนาะ ใช้ตะหลิวค่ะ ค่อยๆเนาะ แตะเขาออกมาค่ะ แล้วเราก็หมั่นคนค่ะ เพราะเขาเริ่มเหลืองแล้วนะ เรารอให้เขาเหลืองค่ะ ทอดให้เหลืองเลย จะได้กรอบๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเหลืองแล้วนะ เราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ สำหรับปีกไก่ทอดกระเทียมของอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ